ก็ถ้าอยากจะไปห้างนะ เอ่อ ที่เสียมเรียบอ่ะ เขาไม่มีห้าง แต่เขามีเป็นซูเปอร์ขนาดใหญ่ เขาจะไม่ได้มีห้างเดอะมอลล์เซ็นทรัลเหมือนเรานะคะ เอ่อ เขาจะมีอังกอร์มาร์เก็ต อังกอร์มาร์เก็ตก็จะคล้ายๆท็อปมาค่ะ คล้ายๆท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าของต่างประเทศจะเยอะมาก จะมีทั้งของนำเข้าจากอเมริกา เหล้าเบียร์แพงๆ มีลัคกี้มอลล์ มีเฮอริเทจ เฮอริเทจ นี่ข้างบนจะมีโรงหนังด้วย แล้วก็ที่ผับสตรีทเนี่ยจะมีนี่ด้วย ที่ผับสตรีทนี่จะมีโรงหนังเมเจอร์ คุณจารุกิจชอบเที่ยวกลางคืนไหม ชอบดื่มไหม ถ้าชอบเที่ยวกลางคืนน่ะ บรรยากาศคล้ายๆถนนข้าวสารนะ ก็จะเป็นผับสตรีท อืม อ๋อ <laughs> ไม่ชอบ อ่ะ ไม่ชอบก็ไปเที่ยวนครวัดนครธม รู้ เอ่อ เคยได้ยินไหม รู้จักไหมคะ นครวัดนครธม อ่ะ มีนครวัดนครธม มีตนเลสาบ ตนเลสาบนี่จะเป็นเมือง เมืองของชาวประมงอ่ะ ก็จะมีคนเวียดนามที่อยู่บนเรือ ใช้ชีวิตอยู่บนเรือเลย แล้วก็มีพนมกุเลน ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติใช่ไหมคะ?